12 ตุลาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับ พามาชมพัฒนาการของการที่เราดำเนินการเสริมขาให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ เราเสริมผ่านไปได้ 4 ปีแล้วนะครับ นี่ครับสภาพต้นของเขาก็หลังจากที่เราเสริมเสร็จแล้วเขาก็โตขึ้นไปเป็นปกตินะครับ เพียงแต่ว่าติดป่ายางเท่านั้นเองจึงทำให้การเจริญเติบโตนั้นอาจจะล่าช้า แต่ทีนี้เราจะมาสังเกตว่าข้อเด่นของการที่เราเสริมขามันมีความเด่นอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะครับ เราใช้มือเขย่าที่ต้นเนี่ยก็ปรากฏว่าต้นของเขาแน่นปึ๊กนะครับ ไม่มีการโยก ไม่มีการสั่น ไม่มีการคลอนแคลนใดๆ นี่คือจุดเด่นจุดหนึ่ง ถ้าหากว่ามีลมพัดมานะครับ การที่มีขาเสริมค้ำยันไว้นี่มันก็จะได้เปรียบหน่อยตรงที่ว่าโอกาสที่จะโยกนั้นก็น้อยลงนะครับ ส่วนเรื่องของการหาอาหารเรื่องของการอะไรนั้นก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับเมื่อเรามาดูมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่สวยงามนะครับ การเสริมขานั้นถ้าหากว่าเราเสริมในช่วงที่เราปลูกพร้อมกันใหม่ๆนั้นข้อดีก็คือขาที่เสริมเข้าไปนี่นะครับ เนี่ยขาที่เสริมเข้าไปเนี่ยกับลำต้นเนี่ยมันจะสูสีกัน ดีไม่ดีขาที่เสริมนี่มันโตกว่า เพราะว่ามันคือต้นทุเรียนบ้านนะครับ ส่วนขานี้ก็เช่นกันนะครับ เมื่อเราเสริมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะโตขึ้นไป เมื่อดูโดยภาพรวมแล้วมันจึงมีลักษณะที่บึกบึน <laughs> น่าอุ่นใจมากนะครับ ส่วนว่าข้อด้อยนะครับ หรือว่าข้อที่ไม่ดีนั้นเราก็ยังไม่เห็นนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราพอใจหรือชอบในการที่เราจะเสริมขาเนี่ย จุดด้อยเราก็ยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเทคนิคในการที่เราจะเสริมขาเนี่ยก็อยากจะบอกให้ เพื่อนๆทราบว่าระยะห่างจากต้นนะครับ จากต้นนี้มาถึงระยะเสริมเนี่ยควรทิ้งระยะห่างไว้สัก 30 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่ามันจะได้ค้ำยัน และก็การเสริมก็อย่าเสริมต่ำนักนะครับ เสริมขึ้นมาสูงๆในลักษณะอย่างนี้เพื่อเปิดช่องว่างให้ลมแดดเข้าได้ดี มันก็จะลดภาวะจุดอับนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่เขา มีความกังวลกันก็คือว่ารอยต่อนะครับ รอยต่อระหว่างจุดที่เราเชื่อมต่อเนี่ยถ้าหากว่ามันอับมันชื้นมันก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย เราก็แก้ปัญหาโดยการที่เราเสริมทิ้งระยะห่างออกไว้นะครับ มันก็จะทำให้การอับชื้นนั้นน้อยลงนะครับ นี่ครับภาพรวม ถ้าหากว่ามาดูห่างๆนะครับ ต้นนี้อายุเขา4 ปีแล้วแต่ว่าโตช้าก็อย่างที่บอกว่าติดป่ายางพารานะเห็นไหมครับ ภาคบ่ายจะไม่ได้รับแสงแดดเลยเนี่ยภาพรวม โตแล้วสวยนะครับ สวยขึ้นไปนู้นนะครับ ไปแย่งแสงแดดกับต้นยางพารา ลักษณะของการแตกยอดของเขานะครับ ใบเขาก็จะอวบนะครับ การแตกยอดอ่อนเนี่ยก็แตกไปอย่างต่อเนื่องเป็นปกตินะครับ ใบหนา ใบใหญ่ใบโตนะครับ ปีนี้ก็ตั้งใจว่าเขาจะออกดอกหรือไม่นะมันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ และการได้แสงแดดในการมาปรุงอาหารนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในที่โล่งๆแบบนั้นนะครับ ป่านนี้ก็คงจะได้ดอกได้อะไรบ้างแล้วนะครับ แต่ว่านี่มันอยู่ในที่ร่มนะครับ ปัญหาของเรา เราก็ปลูกติดกับป่ายางนะครับ เรามาปลูกทีหลังเขา <laughs> ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ นี่เป็นการทดลองปลูกคู่ด้วยนะครับ ปลูกคู่ด้วยมีการเสริมขาทั้งต้น ต้นนั้นและต้นนี้นะครับ เนี่ยเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ